รับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel คลิปในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับการทำภารกิจราย Season กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ปลดล็อกสกินปืนนะครับลาย Dead Man ของปืน Rus79u นะครับ ซึ่งวิธีการทำภารกิจนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ใส่ perk ที่ชื่อว่า Dead Silence นะครับในขณะเล่นเกม และสังหารศัตรูนะครับให้ได้ 15 คนในโหมด multiplayer ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของ perk ตัวนี้กันครับว่าเป็นยังไงและมีคุณสมบัติอะไรนะครับ นะครับนี่คือหน้าตาของ perk Dead Silence นะครับ ซึ่งเขามีคุณสมบัตินะครับ เมื่อเราทำการสวมใส่นะครับ ไม่ว่าเราจะเดินนะครับ จะเดินจะคลานหรือจะเดินย่อนะครับ จะทำให้ หรือขนาดวิ่งเนี่ยจะทำให้เสียงของที่เราเดินเราย่อเราวิ่งเนี่ยสั้นลงนะครับ คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ค่อยได้ยินเสียงของเรานั่นเอง นี่คือคุณสมบัติของ perk ตัวนี้นะครับ นะครับ perk ตัวนี้นะครับ perk Dead Silence นะครับ ก็คือ perk ที่เราต้องใช้ทำภารกิจนั่นเอง ก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นปืนที่ผมชอบก่อนนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นปืน M16 นะครับ นี่เป็นปืนที่ผมใช้ประจำเลยนะครับ ก็ไปกันเลยครับเพนะครับ หรือว่าในการทำภารกิจนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปแบบสุ่มแล้วกันนะ เป็นด่านไหนก็เล่นด่านนั้นนะครับ ไปกันเลยครับ ก็เหมือนเช่นเคยครับ ใครถึง150ก่อนก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงินนะครับ
Hardpoint identified. We tied for the lead.
Targets in sight.
Hardpoint lost. Hardpoint locked down.
Contact with enemy. Tango down. Reloading.
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
แสดงว่ามีคนเข้ามานะครับ
Friendly airstrike incoming.
กระสุนจะหมดครับ
Hardpoint identified. Capture the objective.
Enemy contact! Tango down. I'm hurt!
Hardpoint contested. Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
Enemy contact. Changing mag. Targets in sight.
Hardpoint contested. Hardpoint contested. UAV online.
Contact with enemy.
ตั้งป้อมไว้ดีกว่านะ
Sentry gun deployed.
Target down. Target down.
เดี๋ยวผมต้องไปปล้นปืนเขาก่อน
Enemy contact.
ปืนผมกระสุนหมดนะครับ
Tango down.
Hardpoint contested.
Target down.
Hardpoint identified. Capture the objective.
VTOL awaiting orders.
Hardpoint locked down.
Target down. Reloading. Targets in sight. Enemy down.
Friendly swarm activated. Friendly airstrike incoming.
Objective almost complete.
Keep it up. Hunter killer has been destroyed. Friendly napalm deployed.
Tango down!
ภารกิจก็จบแล้วนะครับ ก็เราก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ สำเร็จนะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อกสกินปืนได้นั่นเองนะครับผม กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ